ลองเรียกนายกคุยกันได้
พี่แบ็คไม่อยู่หรอ
ลองเรียกให้หน่อยครับ
มือครับมือครับ
มึงดูดิมันจะมีอยู่กฎหนึ่งอ่ะที่มัน อัปเดตใหม่อ่ะไอ้เรื่องแบบว่าหลุดแล้วก็ เข้ามาต่อ
มันก็ต้องมาต่ออยู่แล้วนี่พี่ตามกฎอะ อะไรนี้มันเป็น basic ของ
ใช่ใช่เพราะถ้าสมมติว่าถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ พี่โดนอุ้มอามืออ่ะกูก็เน็ตหลุดดิ เราเฮียอะไรกูก็ค่อยมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอมีปะเขาต้องเล่นกันอย่างงี้เหรอ
ไม่จริงมันก็ต้องเข้ามาต่อพี่อันนี้คือ basic ของ
จริง
basic ทุกที่พี่
เนี่ยพอเราแพ้ fight ปั๊บเน็ตหลุดกัน8 คนเนี้ย มันก็ศพหลุดมืออ่ะก็ยังไม่ได้ห่อก็รีบ
พี่ผมไปอ่านมาแล้วนี่
ใช่ปะล่ะเออ
เขาบอกว่า กรณีศพหลุดมือแบบไม่แคสจะมีการเพิ่ม take 2ให้
เนี่ย
เอออันนี้ก็คือต้องเพิ่มใช่ป่ะถ้า
แล้วแอดมินเขาปิด ticket เลยเหรอ
เพราะว่าข้อที่1ตอนแรกมันมีแค่ว่าถ้าศพหลุดมือแค่นั้นแต่นี่คือกรณีถ้าศพไม่แคสด้วยเพิ่มเข้ามา
ใช่ไงที่พี่บอกมันมีตรงนั้นเพิ่มเข้ามาแล้วรีวายอ่ะมันไป ticket กับนายกแล้วทำไมนายกเขาถึงบอกว่ามันไม่มี take 2ให้แล้วทำไมถึงปล่อยให้นั่นได้เล่นไปมันเลยหนีไปได้
ก็ต้องคุยกับนายกอะเรื่องเนี้ย
เรื่องบัตรอะ
เดี๋ยวพี่ไปรับมาเดี๋ยวพี่ไปรับมา
ได้พี่ได้
พี่
ก็ไม่ที่ถามมาก็คืออยากถามให้ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบนี้ได้เราก็จะได้รู้ไว้ไงว่ามันอย่างนี้ไม่ผิดแค่นั้นเอง
เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป ticket ไงใช่ไหม
ฮัลโหลครับพี่เกตพี่
ว่าไงครับ
ผมขอนอนได้ไหมพี่ชาย
ได้เลยนอนเลยน่ะ
ขอบคุณครับ
งี้พี่เกตผมได้ฟังพี่
ไม่ถ้าอยากนอนก็ลูกแฟนมาแรก
ไม่พรุ่งนี้พี่ทำงาน
พี่เกตฟังพี่เกตฟังนะพี่เกต
ว่าไง
โดนอัลฟาแน่บอกเลย
เอาให้มึงก็ร้องดังๆหนีอะไรมัน
ใครพูดอ่ะพี่
โอ้ย อุ้ย
โอ้โห ไม่ต้องนอนแล้วมั้งเนี่ยไม่ต้องนอนแล้วนะ ไม่ต้องนอนแล้วนะอย่างนี้นะ
ไม่อันนี้พูดหน้า stream นะพี่เกต
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน
ไหนมีชื่อกูปะ
เนี่ยฟังพี่โตเกียวฟังนะ
เออ พี่คุยกับมันแล้วมันคุยเล่นอย่าเล่นไม่หรอก
โอ้โหรับหลังนี่ว่ะ รับหลังร้อยนี่ว่ะพี่หน่อย
อ๋อเหรอครับ
เป็นเมยกเลิกนะเพราะเมื่อวานคุณไม่
อะไรครับเป็นไปยกเลิกอะไรครับยกเลิกตอนไหนก่อนผมยังไม่อนุมัตินะ
ยกเลิกไงครับมันก็คือยกเลิก
อ้าวแต่ผมไม่ได้อนุมัติหรือเปล่าคุณแพ้ผมอ่ะ
อ้าวแล้วคือคุณไม่มารับสิทธิ์สมมติว่าคุณเป็นผู้
ไม่รู้ว่าไม่รู้ครับไม่รู้อ่ะไม่รู้ครับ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 มันเกิดเหตุสุดวิสัยครับไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ครับไม่จบครับเรื่องเนี้ยไม่จบครับ
มีอะไรจะมาถามอ่ะ
ถามอะไรครับ
เพลงนั้นปะ
คิวมัน
เพลงอะไรครับ
ร้องว่า
มันคือ
จูเบเบขี้จูตาละละมันชื่อเพลงว่าอะไร
อ๋อไม่เคยฟังครับเพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยฟังครับ
หัวข้อ
ไม่เคยฟังนิดนึงเหรอไม่นิดนึง
ไม่เคยฟังครับไม่เคยฟังครับไม่เคยฟัง
เรื่องของคุณก็ไม่ต้องฟังดิก็ไม่ต้องฟัง
ครับผมไม่ฟังอยู่แล้วครับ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 แล้วแต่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 
อันนี้คือที่มันเพิ่มเข้ามา
น่าจะเป็นห่อครับอันเนี้ย
หืมมันจะมีห่อ
แคสระหว่างถูกห่อถูกไหม ชื่อหัวข้อ กดอะถูกปะ
แบบอุ้มศพแล้วหลุดคามืออย่างนี้ใช่ไหม
มันคือเคสที่ห่อไปแล้ว
อ๋อแต่หลุดแต่ไม่ได้แคสใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็คือถ้ามันหลุดคามืองั้นได้มันก็ได้ใช่ไหมไม่ได้ผิดอะไรถูกต้องปะ
จะมีการเทคสองต่อจากเวลาที่พบศพ ก็คือศพหลุดมือเราก็ต้องไปแจ้งในห้องถูกไหมอันเนี้ย
อ่าใช่ อันนี้หมายถึงศพที่ห่อยังครับยังไม่ห่อใช่ไหมหรือห่อ
ศพที่ห่อแล้วศพที่ห่อ
อ๋อก็คือที่ห่อแล้วถูกต้องปะ
อันที่ไม่ห่อต้องรอถามแอดมินเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าไอ้ที่เขียนไว้อะหัวข้อมันคือห่อศพจริงแต่ที่เขียนมันเหมือนมันครอบคลุมถึงไม่ห่อด้วย เพราะว่าถ้าพูดถึงจริงๆถ้าเราอยู่บนรถใช่ไหมเราอุ้มแล้วเราถ้ามันหลุดไปเราพวกผู้เล่นก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ ไม่รู้ว่ามันไปไหนด้วย
เอาใช่เอาง่ายๆมันก็คือช่องโหว่นั่นแหละก็คือมันก็สามารถเหลี่ยมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่งั้นดึงกันเพลินเลย
หายไปเลยอ่ะ
ก็เป็นแบบถ้าสมมุติว่าศพหลุดมือปุ๊บเราก็แจ้งไปในห้องนั้นไปก่อนเลย เอาว่าห่อหรือไม่ห่อเราก็แจ้งไปก่อนอ่ะเดี๋ยวนายกเขาจะได้บอกว่า มันแจ้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ห่อแล้วหลุดมือเขา ดึงกลับมาให้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงนายกมาแล้ว
เนี่ย พี่
ป้าถามเลยป้า
ครับ เออพี่ถามหน่อยมันจะมีเคสที่ว่าไม่ได้ห่อแต่แบบว่า อยู่ในมืออ่ะแล้วหลุดไปอย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะมันเราสามารถไม่มันเทคสองไม่ได้ใช่ปะ
ของใครแจ้งมาครับ
มันจะมีของรีวายมั้งน่าจะเป็นรีวายครับเคสของรีวาย
ผมด้วยครับหายไปเลย ตอนที่ว่า เน็ตหลุดอะครับมันจะมีช่วงไฟตอนตี 2ก็คือหายไป5 คนเลยครับตรงนั้นอะ หายต่อหน้าต่อตา แล้วก็คือก็ ticket ไปแล้วอะไรไปแล้วก็เขาก็ไม่เอาเข้ามา
ในมันสองเคสนี้ไม่ได้ต่างกันนิดนึงคือของหัวแดงคือเขาไม่เข้ามาแต่ของรีวายเนี่ยเขา กดเหมือนกดเรียกหมอนะเพราะว่าน้องไปเจอเขาอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่น้องไปเจอเขาที่โรงพยาบาล เพราะปกติถ้าที่เห็นมันถ้าเขาเรียกอะไรนะถ้าศพหลุดแล้วจงใจที่ไม่ ticket บอกด้วยตัวเองจะโดนปรับใช่ไหม ถูกไหมครับ
มันจะถ้าในพูดในมุมของผมนะมันเป็นช่วงชุลมุนเนี่ยผมก็ได้ไปนั่งเฝ้าศพว่าเออทำได้นั่งเฝ้าตรงไอ้จุดที่พวกคุณไฟกันอะ ตรงไอ้ตรงเลนแดงอะแต่ผมก็น่ะผมก็ล่องหนอยู่งั้นอะรอดูเออใครจะเข้ามาไหมมันก็ อยู่ทั้งคืนอะ
แล้ว
นั่นแหละ
มี
คืนให้น้องไปเฝ้าเหมือนกันก็คือไม่มาใช่ไหม
ไม่นานมากครับเป็นครึ่งชั่วโมง
มันตรงนั้นอะมันมีน้องผมหลุดด้วยหลุดเหมือนกันแต่ก็เข้ามาได้
ใช่
มันก็เข้ามาได้แล้วคือตอนนี้คือยังไม่ได้เข้ามา
มันมีบางคนเข้าได้บางคนก็เข้าไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้าพูดถึงปัญหาที่หลุดกันก็คือ อันนี้พูดถึงข้างนอกนี่ก็คือค่ายอินเทอร์เน็ต ก็คือมันก็มีคนที่เขาใช้ค่ายนั้นแล้วหลุดแล้วเขาก็เข้ามาคืออยู่ในแก๊งเดียวกับผมนะเขาใช้ค่ายที่หลุดอ่ะเข้าได้
แต่ในเคสของรีวายถ้า ทุกเคสอ่ะถ้ามีการแจ้งว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีศพหายคามืออย่างเงี้ย ก็คืออุ้มไม่ห่อใช่ไหม
ใช่ครับ
แจ้ง ticket มาผมแอดมินตรวจสอบให้ อยู่แล้วครับ
แล้วก็ดึงกลับมาให้
จะเช็คดูว่าคนนั้น cast หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าถ้าเช็คเจออ้าวมันไม่ cast ก็โอเคก็ไม่มี take สองแต่ถ้า cast ก็ ต้องเอา
ดึงให้
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับ
โอเค
ถ้าเกิดว่าเราอุ้มอยู่ในขณะขับรถนะครับ แล้วเขาหลุดมือไปด้วยระบบเองเนี่ยแล้วผู้เล่นจะแก้ไงถ้า ทางนายกไม่เอาศพมาให้
ต้องขับวนกลับไปหาครับ
ต้อง
จะเป็น
กลับไปหาใช่ไหม
ประมาณนี้ใช่ครับ
อ๋อก็คือสุดท้ายก็คือให้ ticket มาก่อนแล้วให้นายกเช็คก่อนว่าเขา
ให้ ticket มาก่อน
QUT ไหมหรือเป็นเพราะอะไรไหม
รบกวนแจ้งรายละเอียดด้วยว่าศพนี้แบบห่อหรือไม่ห่ออะไรเงี้ยแจ้งว่าผมเลยผมจะได้รีบหา
ก็คือต้องแจ้อ๋อ
พี่มาคารอพี่แล้วเรื่องที่เล่นไฟกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเอาศพออกมากักเงี้ยแล้วหมอมาเอาไปเลยงี้คือยังไงพี่
ศพออกมากักหมอเอามาไปเลย
ใช่
ไงอะมันเป็น
ไอ้
ตอนกักศพหมอมา
แป๊บนึงได้ไหมคือ
คลิปที่ผมส่งให้
คือเรื่องนั้นอ่ะมันพี่มองเดี๋ยวก่อนได้ไหมขอเป็นทีละ เคส by เคสก่อนดีกว่า เออเพราะว่าอันนี้พี่ยังไม่ได้สรุปข้อสรุปเลยไงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรื่องมีดเดี๋ยวไอ้นั่นก็ได้ คือเงี้ยถ้าสมมติว่าไอ้อย่างที่บอกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผมหรือฝั่งเขาโดนอุ้มถ้าหลุดคืออย่างแรกคือเราต้อง ticket หานายกใช่ไหมครับอันดับแรก
ticket มาได้ตลอดเลยครับพวกผมก็จะเช็คให้โอเคถ้าเขาเช็คว่าเขา cast ปุ๊บผมก็ตามศพให้
โอเคผมเสริมนิดนึงนะถ้าตัวผมเป็นคนศพหลุดเองนะผมเป็นคนโดนอุ้มแล้วผมศพหลุดแล้วผมรู้ตัวเองว่าผมไม่ได้ cast คือผมไม่ต้อง ticket ก็ได้ถูกไหมให้เขาเป็นคน ticket เองผมไม่จำเป็นถูกไหมครับ
นะครับ
อ๋อโอเค
แล้วอันที่ปิด ticket ไปแล้วอะที่มันยังไม่เคลียร์
ไหนเอ่ย
มันมีน้องแบบโดนปิด ticket ไป
อันช่วงตีสองครับอันช่วงตีสองอันช่วงที่เป็นเรื่องปัญหาอินเทอร์เน็ตนะครับ
เรื่องไฟใหญ่ครับที่นายกบอกไม่ยอมเข้ามา
คือพี่เกต คืนนี้เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งโดจะมาจัดการให้ในเรื่องนี้โอเคไหมพี่
โอเค
ในเรื่องตรงเนี้ยในเรื่องตรงเนี้ย แต่พวกผมกำลังเก็บข้อมูลรวบรวมรายละเอียดทุกอย่างไว้หมดแล้ว นั่นแหละครับ
โอเคถ้าไงก็ลองดูพรุ่งนี้ถ้าเป็นคือจริงๆอ่ะ พวกพี่มันเล่นกันตั้งแต่กี่โมงอ่ะไปนั้นอ่ะประมาณตีหนึ่งตีสองใช่ไหมถามว่ารอถึงพรุ่งนี้ได้ไหมคือพี่อะรอได้อยู่แหละ เออรอได้แต่อยากให้แบบให้มันแจ้งแบบพวกน้องๆเลยสักคนก็ยังดีอ่ะเพราะเห็นน้องบอกว่าปิด ticket ไปหมดเลยยังไม่ได้รับรู้เลยพี่ก็เลยเอออยากลองมาคุยว่าแสดงว่ามัน
ไอ้ที่เป็นความผิดของพวกผมนี่แหละผมนั่งแบบนั่งเก็บข้อมูลนั่งเอ้ยเช็คว่าคนนี้เปล่าอ่ะผมเอาง่ายคือตรงเนี้ยตอนเนี้ยผมเก็บข้อมูล
เอางี้ไหมคือพรุ่งนี้ให้สภายังไม่ต้องโพสก็ได้ยังไม่ต้องระหว่างตีไหมเอาเคลียร์เรื่องนี้ให้จบกันก่อนไหมแล้วเราค่อยใส่กันหรือว่าไง
คุยก่อนดีกว่าผมว่า
จะเอายังไงครับ
จะเป็นโดมาคุยพี่พรุ่งนี้โอเคครับพี่
เข้าใจครับก็คือจะไม่ให้ยังไม่ให้พี่เริ่ม story ไหมหรือว่าเริ่มไปก่อนหรือยังไง
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยอันนี้เรื่อง story ผมไม่เข้าไปยุ่งไม่ได้ครับ
จริงๆน่าจะต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
อยู่ข้างหลังพอดีเลยเนี่ย
ใช่พี่เพราะว่ามันเบรกไปเลยอ่ะมันจบไปปุ๊บแล้วมันเบรกไปเลยไง
ใช่คือจะถือว่าเหมือนผลประโยชน์ของฝั่งเราเอาจริงๆถ้ามันไม่แคร์ตรงนั้นหรือว่าเขายอมเข้ามา
สุดท้ายถ้าเขาเข้ามามันไม่มีเรื่องอะไรไง แต่ที่นายกบอกอ่ะคือเขาไม่เข้ามาอันเนี้ยคือ มันยังไงอ่ะมันก็แปลกไหมอ่ะเพราะมันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกพี่ใช่ไหม
ใช่
พี่ไฟชนะกันของแบบใส่กันเต็มระบบอ่ะแล้วสุดท้ายมันต้องมาเสียผลประโยชน์ตรงเนี้ยพี่มองว่ามันก็แย่สำหรับพวกพี่อ่ะอันนี้จริงๆนะพี่มันแบบพวกพี่ก็ไม่ค่อยอะไรมากมายในกับเรื่องเล็กหน่อยแต่อันนี้พี่รู้สึกว่าอยากให้เข้ามาเคลียร์ตั้งแต่ตรงนั้นเลยจริงๆอ่ะแต่ถ้ามารอโดพรุ่งนี้คือมันรอได้ไม่มีปัญหาพี่หญิงบอกไงว่าจะเอายังไงคือถ้าจะให้พี่เล่นต่อจะเล่นแล้วถ้าสมมติโดมากลางคันหรืออะไรแล้วต้องพี่ต้องมาเบรกคุยกันอีกทีใช่ไหมอะไรเงี้ย หรือถ้าจะรอจบเราค่อยคุยอ่ะพี่มองว่าถ้าจบแล้วก็ไม่ต้องคุยดีกว่าเพราะว่าจบแล้วมันก็คือจบอ่ะเพราะเรื่องนี้มัน
ถึงไอ้ที่ออกไปใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้พวกผมคุยแล้วคือพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเริ่มจะเขาเรียกอีกทีครับไอ้พวก
ก็คือคุยก่อนเริ่ม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
โอเค
ได้นั้นพี่ก็ให้น้องๆก็คือหลังจากนี้ถ้าเจอเขาก็
อย่าเพิ่ง
ไม่ต้องตี
อย่าไม่ต้องตี
รอคุยกับสภาให้เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่อยเริ่มกันใหม่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ได้
น่าจะต้องประกาศบางพี่เพราะว่าฝั่งเขาอาจจะไม่ได้รับรู้
อย่างน้อยก็ฝากรบกวนสภาลองแจ้งด้วยก็ได้ครับเผื่อมันมีน้องๆผม
ว่าเบรก เบรกไว้ก่อนถึงเวลานี้นี่นี่นี่อะไรเงี้ยแล้วค่อยเริ่มต่ออะไรก็ได้
โอเคได้ครับนั้นก็
ครับพี่เกต
น่าจะมีอะไรนั้นก็พักผ่อนแล้วพี่ไปพักผ่อนกันแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่สบายมาก
ครับ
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 ของมี่มานี่
มีไป
เออของมีไปเคลียร์
สงสัยเรื่องไอ้นี่อะ
โอเคสภาครับผมรบกวนหน่อยนะ
เอากี่โมง เอากี่โมงอ่ะพี่ เจ เอากี่โมงอ่ะเบรกถึงกี่โมง ผมจะได้ประกาศในดีซีไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามดู
เอางี้ก่อนก็ได้คือผมอยากเนี่ย
มีเสียงฮออยู่
มาเป็นฮอแบบมาบินดูเลยแล้วก็มาเอาไปเลยถูกไหม
ใช่แล้วก็มาเอาไปเลยพี่
ไม่ใช่หมอที่เป็นแบบขับรถถูกไหม
ใช่เป็นฮอลงมาเอาไปเลย
โอเคพี่ขอใครที่บอกมีนะขอไว้หน่อย
ผมมี ticket ไปทีนึงนะ
ได้ขอไว้หน่อยเพราะว่าพี่ต้องเอาไปดูหน่อยว่ามันคือใคร
ถ้าสมมติมันโดนอย่างนี้หมอมันจะโดนอะไรป่ะพี่
แบบฉากจังหวะตอนนั้น มันยังไม่ cast ด้วยไงมันยังเน็ตยังไม่นี่เลยอะแต่ fight ยังไม่ทันจบ
อ๋อก็ที่บางคนแบบว่าไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้แบบ
ใช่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 3-4 คนเลยนะ
อือฮึ
เพราะตอนนั้นผมเอาไปกักแล้ว2 คนอ่ะแล้วผมกลับมาอีกทีนึงจะกำลังจะเอามากักที่เดิมอ่ะที่เดียวกันเนี้ยหมอก็ อุ้มขึ้นฮอไปเลย
อืม
ครับผม ticket ไปแล้วแล้วผมส่งคลิปให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมกดผิด
นี่ใครอะโฮปอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โฮปไม่พูดแล้วตอนนี้
อ่ะพี่ลองนั่งดูตอนนี้เลยมันตั้งแต่เริ่มอ่ะพี่จะเห็นอยู่ว่าเอาศพไปกักแล้วทีนึงมีอีกศพนึงอันนี้ผมกลับมารับเพื่อนกำลังเอาศพไปกักตอนนาทีที่40อ่ะ หมอเอาไปแล้ว พี่นั่งดูเลยผม ticket ไปละ พี่ลองเปิดเสียงดูด้วยนะมีคลิปเสียงฮออยู่
พวกเราก็อย่าเพิ่งไปตีเขานะรู้ปะหลังจากนี้เดี๋ยวรอแล้วพรุ่งนี้5 โมงคือเข้ามานะยังไงเข้ามาน่าจะคุยได้ไม่นานคุยไม่นานแน่นอน
โอเค
อืม อันนี้เป็นเรื่องของหมอใช่ไหมมี่ที่มี่เล่าให้พี่ฟังเมื่อกี้คือ เอาศพไปกักคือยังไฟไม่จบแล้วหมอเอาศพออกไปใช่ป่ะ
ใช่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 พี่
อืม
เหมือนมันเป็นตั้งแต่ story พี่จำ story ก่อนที่เราเล่นคนน้อยแล้วเรา fight ธนาคารได้ไหม
พี่แบทลองดูพี่
อืม
ที่ผมบอกว่าหมอมาเอาศพไปอ่ะ ที่เป็นหมอที่ไม่ใส่เกราะอ่ะ
อ่ะพี่ดูตั้งแต่เริ่มจนถึงนาทีที่40อ่ะ นั่นแหละ อันนี้คือมันแบบเด่นเลย เพราะมีเสียงคลิปฮอตั้งแต่เริ่มคลิปเลยพี่
ต้องถามอย่างนี้ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าต้องถามนายกก่อนว่ามันผิดตรงไหนไหมอะไรอย่างนี้ดีกว่า เออการที่หมอเขามาเอาอะบางทีหมอเขาก็แบบมาเห็นศพแล้วเขาก็เอาไปไงอันนี้ในมุมมองถ้าเป็นหมอนะ แบบเออเขาอาจจะเห็นศพตรงนั้นแล้วเข้ามาจังหวะนั้นพอดีแล้วเจอศพแล้วเขาเอาไปอ่ะ มันก็ไม่ได้ผิดแต่ต้องอยู่ที่ว่าเราน่าจะคุยกับเขาไหมว่าถ้าเล่น story หรือ fight ใหญ่หรืออะไรกันอยู่อ่ะ คือมันต้องให้จบตรงนั้นก่อนไหมอะไรเงี้ยอย่างที่ตำรวจเขาไม่ได้เข้ามา พี่ว่ามันน่าจะต้องคุยป่ะ แค่ตรงเรื่องตรงนี้เองเนาะใช่ป่ะล่ะก็ต้องคุยว่าเออหมอเขาอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้เปล่า
แค่ขั้นตอนการทำงานเฉย
อืมพี่ว่าน่าจะลองคุยกันใหม่คุยกับหมอใหม่ก็ได้แต่ถ้ามันเอาศพไปได้ตรงนั้นจริงๆ ถ้าสมมุตินะหมอเอาไปศพตรงนั้นได้จริงการที่พวกพี่เล่นหรือว่าไม่ว่าไฟล์ไหนเล่นเขาเอาไปปุ๊บเขากักศพถ้าหมอเอาไปมันก็ พวกพี่ยังไฟไม่จบอ่ะถ้างั้นตำรวจก็เข้ามาได้เหมือนกันเพราะพี่ทะเลาะวิวาทกันอยู่ตำรวจก็เข้ามาระงับมันก็จะกลายเป็นมือที่สามเหมือนกับที่ตำรวจถึงไม่ได้เข้ามาอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืมพี่ว่าต้องลองไปคุยกับหมอดูหรือว่า ต้องให้นายกเขาลองจัดการดูว่าเออเล่นแบบไหนมันถึงถูกต้อง
โอเคผมเห็นละไอที่ฮอแชมพูนี่ไหม ใช่ไหมของมี่
อะไรนะพี่
ฮอแชมพูที่มาเอาไปถูกไหมใช่
แป๊บนึงนะ
อ้าวแชมพูหรือม่วงวะม่วงดิ
ใช่พี่ใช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 ่ฮอชมพู
อ่ะ อ๋อคือบินมาเอา
ใช่พี่ลองฟังคลิปเสียงนะมันมีเสียงอยู่อะตั้งแต่เอาไปกักแล้วทีนึง
อ่า
แล้วจนขี่รถกลับมาหมอก็มาเอาไปเลยเพราะว่าตั้งแต่เริ่มคลิปอะมีเสียงฮออยู่แล้วคืออยู่บนหัวเลยอะ
อือหือ
นั่นแหละก็คือลงมาเอาเลย ผมก็งงเลยทีนี้
อืมอืม
เพราะว่าไฟท์อะก็ยังไฟท์อยู่
อ่าฮะโอเคเก็ต
ผมคิดว่าเขาน่าจะเห็นนะเพราะว่าขี่ฮอลงมามุมก่อนที่เขาจะมาเอาศพอะคือเขายังอยู่บนหัวอยู่เขาน่าจะเห็นไฟนะพี่
อือหือ
นั่นแหละ
โอเคอ่ะหมายถึงว่าตรงเนี้ยถ้าเอาตามจริงคือ มันไม่ผิด ที่ไม่ผิดเพราะมันไม่ได้มีมากฎมารองรับตรงนี้ว่าแบบคือเราไม่ได้เคยคุยกันตรงนี้เพราะปกติมันไม่มีใครทำถูกไหมไอ้ที่เราเล่นเล่นกันมาตั้งแต่ประเทศเปิดไม่มีใครเคยแบบมาฉก
ใช่พี่เพราะปกติมันเขาจะรอไฟรอแบบรอห่อหรือว่าจบจากไฟปุ๊บแล้วแยกออกมาตำรวจเห็นพอดีแต่อันนี้คือไฟกันอยู่ไง
อืมเข้าใจละ
อืม โอเค ตรงนี้ต้องขอไปคุย
กับหมอใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวผมบอกเองดีกว่าว่าเดี๋ยวให้ทางนี้มาบอกดีกว่า
เพราะว่าตั้งแต่เล่นมา
ถ้าเป็น ถูกมันเป็นอย่างนั้น แต่อันนี้เขาไม่รู้ไงอยู่ดีเขาไปฉกศพเขาเห็นแบบเอามาวางไกลด้วยแหละใช่ไหมเพราะว่าอยู่ไกลจากไฟอยู่
เพราะมันเป็นในรูปแบบที่ว่าอ่ะ พวกพี่เล่นกันก็อย่างที่พี่บอกถ้าสมมติตำรวจมันเข้ามาเล่นเลยอ่ะมันก็เหมือนกับกลายเป็น ตำรวจมันจะเข้ามายุ่งไงมันน่าจะเป็นเคสคล้ายๆกันที่ตำรวจต้องไม่เข้ามายุ่ง
มันก็ไม่มีการห่อไม่มีการเล่น story ต่อ มันก็จะโดนจับกันไปทั้งคู่อย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่าตีกันอะ
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมแจ้งเองดีกว่ากับหน่วยงานว่าแบบถ้าไฟใหญ่เนี่ยไม่ให้ไปยุ่งอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ปล่อยให้เล่นกันก่อนอะไร
รอเคสอุ้มเราค่อยออกอย่างนี้ดีกว่า
โอเคครับเดี๋ยวเรื่องหมอเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผม
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจัดการครับครับโอเค
ขอบคุณมากครับพี่ผมมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พักผ่อนนะ
ไปนะครับถึงเวลาที่เราต้องไปหาสืบพันธุ์
ถ้าไปเล่นโป๊กเกอร์จริง
ไม่เล่นได้เล่นได้มันห้ามตีนี่
สภาอยู่ไหนวะ
ไปด้วยพี่เก
สภาครับสภา
ครับ
ก็คือหลังจากนี้ก็คือห้ามตีเลยใช่ไหมจนกว่าจะคุยเสร็จใช่ไหมหลังจากตอนนี้เลยใช่ไหมครับณตอนนี้เนาะ
เดี๋ยวฝั่งสภาเขาเบรกให้
เดี๋ยวผมคุยกับแอดมินก่อนนะคุยกับพี่โดก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมประกาศ ถ้าไม่ให้ตี
อ่ะได้ครับได้
ได้
พี่